สายตายาวตามวัยเป็นแล้วเป็นเลยนะคะ เมื่อเราก้าวเข้าสู่เลขสี่ บางท่านเริ่มมีอาการมองใกล้ไม่ชัด ต้องยืดกระดาษออกจนถึงสุดแขน ภาวะนี้เรียกว่าภาวะสายตายาวตามวัย เป็นความเสื่อมของร่างกายเกิดจากความสามารถในการเพ่งลดลง ทำให้มองวัตถุในระยะใกล้ไม่ชัด ต้องยืดออกให้ไกลขึ้น ภาวะนี้จะเป็นมากเมื่อเรามีอายุที่มากขึ้น การรักษาภาวะสายตายาวตามวัยมีหลายวิธีด้วยกันดังนี้ค่ะ หนึ่ง ปรับสภาพสิ่งแวดล้อมให้ชัดเจนขึ้น ปรับขนาดตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้น หรือว่าเพิ่มแสงสว่างให้มากขึ้น สอง ผ่าตัดเลนตาให้เป็นเลนหลายระยะ สาม การสวมใส่แว่นสำหรับอ่านหนังสือ หรือเปลี่ยนเป็นเลนที่สามารถมองได้หลายระยะ ที่เรียกกันว่า Progressive Lens และเดือนมกราคมนี้ ร้านแว่นอินเตอร์สาขาข้างตลาดพันล้าน จัดโปรสุดพิเศษ เมื่อซื้อเลนส์ Progressive ที่ร่วมรายการ อัปเกรดเป็นเลนส์ปรับแสงให้ฟรีค่ะ